มาครับทุกคนหลังจากที่ผมรีวิวกระท่อมมื้อนั้นเนาะครับผมก็มีคนถามมาว่า ผักอันนี้คือผักอิหยังเนาะครับผมก็ไปหาเบิ่งในเอฟแดงเนาะครับผม ว่าเป็นผักอีนูนครับผมเนาะครับหรือผักสาบเนาะครับไผฮู้จักแหน่ครับนี่ทุกคน เบิ่งยอดเพิ่นก็กินได้เด้ครับนี่เป็นผักสาบเนาะครับหรือผักอีนูนครับผม แม่เพิ่นเอามาปลูกเนาะครับตอนแรกผมนึกว่ามันสิตายแล้วครับทุกคน เป็นต้นเครือองุ่นนี่แหละครับ นึกว่ามันสิตายแล้วครับมันบ่มีใบเนาะครับผม ก็ พอดีโดนฝนเนาะครับฝนตกมามื้อนั้นเนาะครับผมก็เลย งามครับมัน ออกใหม่เนาะครับผมก็ว่าสิเฮ็ดให้มันไต่ไปทางพุ่นเนาะครับก็สิรักษาให้ดีๆเนาะครับผม เบิ่ง ทุกคนมันแม่นดอกมันอยู่บ่นี่ แม่นดอกมันบ่ครับนี่เบิ่ง ก็น่าสิออกดอกเนาะครับ ตอนนั้นครับทุกคนคือ มีแมลงครับแมลงชนิดหนึ่งเนาะครับมากินใบเบิดครับผม ทุกคนผมนึกว่าแต่ เพิ่นสิตุยแล้วเนาะครับผม ก็ นี่แหละครับเนาะครับก็คือผักสาบครับทุกคนผักอีนูนเนาะครับผมก็ไปหาเบิ่งแล้วเนาะครับก็ ลูกเพิ่นก็สิคือกระทกลกเนาะครับหรือว่าคือเสาวรสครับทุกคน แม่น ก็สิมี3แฉกนะครับผมก็อธิบายบ่ถูกปานใดครับ เบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศตอนเที่ยงเนาะครับตอนเที่ยงครับตอนเที่ยงคือแดดออกแห้งครับเนาะครับพอตกบ่ายมาครับทุกคนก็ครึมๆเนาะครับผม ก็บรรยากาศทุ่งนาครับทุกคนเบิ่ง นี่ครับ ทางพุ่นก็สิเป็นสวนกล้วยครับผมกับสวนข่าตะไคร้เนาะครับ ก็ผม เอ้าหนูตายแล้วทุกคน <laughs> เนาะครับสำหรับ มื้อนี้ครับผมก็สิพามาเบิ่งผักสาบครับหรือผักอีนูนเนาะครับผมเอาไป จิ้มกับ แจ่วเนาะครับผมเฮ็ดแจ่วแซ่บๆครับผมก็กินก็ผมเคยกินแล้วครับ รสชาติก็สิออกหวานเนาะครับหวานหวานแบบ จั่งใดล่ะถ้าผู้ใดเคยกินเนาะครับก็สิรู้ครับทุกคน เบิ่งสระก็มีน้ำแล้วครับทุกคน หลังจากที่ฝนตกเนาะครับ ก็สิแห้งไปเบิดแล้วครับทุกคนสงกรานต์ก็คาดว่าสิแห้งแล้ว คือคันว่าฝนบ่ตกก็แห้งไปเลยครับ ก็เหลือน้อยหนึ่งครับผม เบิ่งบรรยากาศเนาะครับช่วงเที่ยงครับทุกคนบรรยากาศครึ้มครับคือฝนสิตกเนาะครับ เบิ่งคอกยังบ่ทันได้มุงหลังคาครับทุกคน เนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนก็ขอขอบคุณเนาะครับที่เข้ามารับชมครับเข้ามาเบิ่งผักอีนูนผักสาบเนาะครับ <laughs> ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจุงกะครับผมบ๊ายบาย